ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน บทอ่านในวันนี้ก็มีเนื้อหาที่จะทำให้พี่น้องได้เอามารำพึงด้วยนะครับ นักบุญเปาโลเองเขียนไปถึง ชาวกาลาเทียนี่นะครับ บอกว่าข้าพเจ้าประหลาดใจที่ท่านทั้งหลายหันเห อย่างรวดเร็วจากพระบิดาผู้ทรงเรียกท่านด้วยพระหรรษทานของพระคริสตเจ้า ไปเชื่อข่าวดีอื่น อันที่จริงแล้วข่าวดีอื่นนั้นไม่มี มีแต่บางคนก่อความวุ่นวายในหมู่ท่านทั้งหลาย และประสงค์จะบิดเบือนข่าวดีของพระคริสตเจ้า พี่น้องครับ ในสมัยของเรา เราก็คิดว่าเราทันสมัยพอสมควร แต่ในเวลาเดียวกันก็มี คำสอนผิดๆที่เข้ามาพร้อมกับ สื่อต่างๆที่เราเสพทุกๆวัน จะเป็นเรื่องของข่าวคราวเรื่องของสารคดีหรือแม้กระทั่งภาพยนตร์อะไรต่างๆนานาเนี่ย ถ้าเราไม่ตั้งใจจริงๆบางทีเราก็จะถูกพายุของความไม่ดีต่างๆนี้พัดพาเราไป หลายครั้งเวลาที่ดูข่าวของประเทศนั้นประเทศนี้แล้วเราจะต้องมาถามตนเองว่า อะไรเกิดขึ้นเป็นอย่างไรเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนี้ อย่างเช่นบางประเทศพยายามที่จะ เข็นกฎหมายของการแต่งงานในเพศเดียวกันเนี่ยขึ้นมาให้ได้ และเมื่ออนุมัติแล้วก็ยังผลตามมาอีกก็คือแล้วอนุมัติให้เลี้ยงลูกเลี้ยงได้หรือเปล่า หรือบางทีก็อนุมัติให้มีการฉีดยาฆ่าบุคคลที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรงเนี่ย และผลตามมาอีกก็คือว่าแล้วถ้าสมมุติว่าสังคมบอกว่าคุณไม่มีประโยชน์เนี่ยเขาจะฉีดยาให้คุณตายนี่เป็นไปได้หรือเปล่า เพราะเมื่อเริ่มอย่างหนึ่งแล้วมันจะต่ออีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เมื่อเริ่ม ทำสิ่งที่ผิด มันก็จะพาไปสู่ความผิดที่หนักขึ้นอย่างเช่น การทำแท้งเนี่ย ในหลายประเทศซึ่งเราก็บอกเป็นประเทศนำในเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ในที่สุดแล้วกลายเป็นประเทศที่โหลยถ้วยนะครับไม่มีอะไรเป็นหลักฐาน อนุมัติให้มีกฎหมายออกมาว่า ถ้าหากไม่ต้องการที่จะมีลูกก็ทำแท้งไปเลยเนี่ย เขาหารู้ไหมว่าพระเป็นเจ้าที่ แบ่งชีวิตให้แก่มนุษย์เนี่ยจะรู้สึกขนาดไหน ดังนั้นนักบุญเปาโลจึงบอกว่า ให้ฟังหัวใจให้ดี ข่าวคราวต่างๆนั้นมันมันไม่ใช่ว่าจะถูกทั้งหมด แต่ถ้าใครฟังพระเป็นเจ้าแล้วถูกแน่นอน ส่วนในพระวรสารในวันนี้ ก็พูดถึง นักกฎหมายคนหนึ่งที่ยืนถามพระเยซูเจ้าว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อได้รับชีวิตนิรันดรและพระองค์ก็พูดตามกติกาตามกฎที่เคยเชื่อในสมัยนั้นและสมัยนี้ด้วยก็คือหนึ่งรักพระเจ้าสุดหัวใจสองรักคนอื่นเหมือนรักตนเอง ซึ่งสองตัวนี้สองกฎสองข้อนี้เราก็ยังถือมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ท่านก็ ทำนองที่ว่าอยากจะถามว่า รักมนุษย์เป็นใคร มนุษย์นั้นเป็นใครเล่า พระองค์จะได้เล่าเรื่องของ ชาว สมาริตันผู้ใจดี พี่น้องคงจำได้นะครับว่า เมื่อชาวสมาริตัน เป็นผู้ที่ ถูก ดูถูกเหยียดหยามจากพวกยิว เพราะว่าพวกนี้แต่งงานเขาถ้าจะถือแล้วก็บอกว่า เชื้อสายของเขานั้นไม่บริสุทธิ์ก็เพราะว่าไปแต่งงานกับคนอื่นที่อยู่รอบข้างทำให้ความเป็นยิวของเขาไม่เต็มที่ แล้วก็ถูกเหยียดหยามจาก พวกยิวทั้งหลายว่าเป็นคนที่ ไม่ควรจะคบค้าสมาคม หลีกได้ก็หลีก คราวนี้เมื่อพระเยซูเจ้าอยากจะเล่านิทานนี้ พระองค์ก็อยากจะสอนพวกเราอีกหลายเรื่อง เริ่มต้นพระองค์บอกว่า ชาวยิวคนหนึ่งเนี่ยถูกโจรปล้น ในขณะที่เดินทางจากเยรูซาเล็มไปเมืองเยริโคเนี่ย พวกโจรปล้นทุกสิ่งทุบตีเขาแล้วก็จากไปทิ้งเขาไว้อาการสาหัสเกือบสิ้นชีวิต ทีนี้เราก็เห็น ฉากสามคนเข้ามาคนแรกก็คือผู้สมณะ คือคนที่ได้เรียนรู้เรื่องของ เทวศาสตร์เรื่องของพระเป็นเจ้ามากที่สุด เดินมาแล้วก็เดินผ่านไป อีกคนหนึ่งก็เป็นสามเณรเป็นชาวเลวีคนหนึ่งที่เดินผ่านมาเห็นคนป่วยกำลังร้องขอความช่วยเหลือก็เดินผ่านไปอีก แต่ชาวสมาเรีย ผู้ซึ่งเป็นคนละเผ่าพันธุ์ เดินเข้ามาใกล้ๆแทนที่จะเดินผ่านไปเขาก็รู้สึกสงสารพี่น้อง คำนี้เป็นคำที่ บางทีเป็นกุญแจหลักที่จะทำให้เขา ได้ หยุดแล้วก็เข้ามา ดูใกล้ชิด เห็นว่าอาการแทบตายแล้วเนี่ยก็เทน้ำมันและเหล้าองุ่นลงบนบาดแผลแล้วก็พันแผลให้นำเขาขึ้นหลังสัตว์ของตนพาไปถึงโรงแรมแห่งหนึ่งและช่วยดูแลเขา แล้วก็ยังบอกว่าถ้าต้องใช้จ่ายมากกว่านั้นผมจะจ่ายคืนให้ แล้วพระเยซูเจ้าก็เลย ถาม นักกฎหมายคนนี้ว่าใครนะในสามคนเนี่ยเป็นเพื่อน ของคนที่ถูกโจรปล้น แล้วเขาก็ตอบไม่ผิดก็คือว่าคนที่สามนี่แหละชาวสมาริตันผู้ใจดี พี่น้องครับ ด้วยตัวอย่างอันนี้ทำให้ชาวยิวก็เกลียดพระเยซูเจ้ามากขึ้น ก็เพราะว่ายกตัวอย่างที่ ทำให้เขาขายหน้า แต่การขายหน้าของเขาเนี่ยเขาน่าจะมาดูว่า พฤติกรรมที่เขากำลังทำอยู่ทุกวันนี้มันเป็นอะไร เขาเมตตาสงสารหรือเปล่า หรือว่าทำลายร่ำไปไม่ถูกใจ ก็จะทำลายและคนที่ เคราะห์ร้ายทั้งทั้งหลายเนี่ย ก็ไม่มองเลยเนี่ย ก็เห็นขึ้นศาล สหประชาชาติไม่รู้กี่ครั้ง ประชุม ของประเทศต่างๆก็พูดถึงเรื่องต่างๆที่มีต่อ ชาวปาเลสไตน์เนี่ยเขารู้สึกว่ามัน ยิ่งวันแทนที่จะมีความรักใคร่กันมากขึ้นก็ยิ่งวันยิ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นจนมุม พ่อก็ไม่เข้าใจว่า เขาได้ฟังเสียงที่พระเยซูเจ้าได้พูดในพระวรสารหรือเปล่าว่า ทุกคนที่ เป็นมนุษย์ก็คงจะต้องการความรักความเอ็นดูเป็นต้นเวลาที่ ลำบาก จะเป็นเพราะความเป็นอยู่ที่อัตคัด สินค้าต่างๆไม่เข้ามาอาหารการกินก็ขาดแคลนเนี่ย เขาดูแลกันบ้างหรือเปล่า เราก็คงจะต้องสวดภาวนาต่อไป ขอให้ชาวยิวในปัจจุบันนี้ ได้เข้าใจความหมายของพระเยซูเจ้า แต่สิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องก็คือว่า พวกเราเองก็เป็นเหมือนชาวสมาริตันหรือเหมือนกับสองคนนั้นเราต้องเปรียบเทียบนะครับ ถ้าพวกเรา มีจิตใจที่แข็งกระด้าง เห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย ทั้งฝ่ายกายฝ่ายจิตแล้วเราเดินผ่านไปก็คือ คน ที่ไม่ใช่เป็นคนของพระแน่นอน นะครับ เสียเวลาไหมถ้าหากเราจะต้อง ช่วยเพื่อนบางคนเสียสิครับ เสียผลประโยชน์ไหมบางทีก็เสียสิครับแต่สิ่งที่ได้มานั้นก็คืออะไร ความดี คุณธรรมที่พี่น้องจะสะสมนั้น ไม่จำเป็นจะต้องมีโอกาส แบบพิเศษพิเศษจริงๆถึงจะได้พระคุณของพระองค์ ใช้เหตุการณ์ธรรมดาธรรมดาเถอะครับ แล้วก็พยายามจะเป็นชาวสมาริตัน เป็นต้นในหมู่กลุ่ม บี ซี ของเราเนี่ย ถามหน่อยว่า สมาชิกของเราคนนั้นคนนี้เป็นยังไง มีบางคนแม้กระทั่งก็เฉียดเข้าไปในคุกเหมือนกันเพราะกระทำอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้องค้าขายสิ่งที่ไม่ไม่เป็นมงคลเนี่ยเราก็ต้องมาช่วยกันดูแลกันเพื่อจะได้ประคับประคอง ให้ทุกคนในกลุ่มของเรานั้นได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าทั่วหน้า ก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์